สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่บ้าบอคอแตก by นิกจ๋าค่ะวันนี้เราจะมาทำ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่บ้าบอคอแตก by นิกจ๋าค่ะ
reaction แปลรักฉันด้วยใจเธอ อี พี ที่สี่แล้วนะคะโอ้ยเลยตอนเดียวเอง
สี่นะคะ ใช่สี่ห้าก็จบแล้ว
อืม ใช่ก็
เรามาพูดถึง อี พี ที่สามก่อน
อี พี ที่สามก็ทิ้งท้ายไว้ที่แบบเต๋กับโอเอ๋วก็คือลาวลม อยู่ในห้วงแห่งความที่แบบว่าลุ่มหลงอะเนาะ
อืม
ตัวโอเอ๋วอะเขาชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าตัวเต๋เนี่ยเขาสับสนตัวเองมากแบบ
ใช่ อืม
มากที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเขาอะเป็นผู้ชายแล้วก็ชอบผู้หญิงมาก่อนแล้วจริงๆแล้วรสนิยมทางเพศของเขาจริงๆอะก็คือยังชอบสรีระที่เป็นผู้หญิง
ใช่ ใช่
การที่เขาเล้าโลมแล้วบอกว่าพอเขาแบบจับหน้าอก
รูปแล้วตรงเนี้ยไม่เจอหน้าอก
เออแล้วมัน
ก็คือหยุด หยุดเลยพอสเลย
เพราะว่ามัน มันเหมือนแบบมันถูกเตือนด้วยความที่ว่าเขาชอบแบบนั้นตั้งแต่แรก แล้วเขาก็คิดว่าสิ่งที่เขากำลังทำอ่ะมันมันคืออะไร
ใช่ อืม ก็คือสับสนแล้ว พอ พอนะตอนนั้นก็เลยหยุด
เออ
แล้วก็แบบทิ้งโอเอ๋วไว้ในห้องคนเดียว
แล้วก็จบเลย
จบเลยอย่างนั้นนะคะ
จริงๆแล้วแบบน่าสงสาร
สงสารโอเอ๋ว
สิ่งที่เราอยากชมของซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอมันไม่เหมือนซีรีส์วายที่เราเคยดูกัน
อืม ถูก
คือเราก็ต้องพูดกันก่อนว่าซีรีส์วายที่ผ่านมา คือมันขายจิ้นเนาะก่อนหน้านี้คือก็จะมีความขายจิ้นขายขายฟินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พื้นฐานของความเป็นวายจริงๆแล้วอ่ะมันจะต้องมีความแบบต้องนึกนิดนึงว่าเคยชอบผู้หญิงมาก่อนนะมันจะไม่ได้ง่าย
ใช่ใช่
คือมันจะไม่ได้ง่ายไปซะทุกอย่างไม่ได้แบบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วแบบทุกคนชอบผู้ชายด้วยกันหมด
ใช่
คือนึกออกปะคือ
อันนั้นน่ะแปลก แอบแปลกนิดนึงเออ
อันนั้นนะมันแต่ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นหลายเรื่อง
จริงจริงจริง
ซึ่งเราก็มองว่าเรื่องเนี้ยคือเล่าได้โคตรแบบโคตรเลียวเลยอ่ะ
มันเรียวมาก คือมันคือชีวิตจริงจริงๆนะ
อืม
แล้วเราก็เชื่อว่าวัยรุ่นจริงๆอ่ะ มันก็คือรู้สึกแบบนี้เว้ย มัน มันมีแบบว่าผู้ชายอ่ะ
สับสน
สับสนอย่างเงี้ย มันมี มันมีจริง
คือจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากจะให้มองเรื่องเพศด้วยซ้ำเรารู้สึกว่าการที่เขาสับสนมันเป็นเพราะว่าเขาไม่เขาไม่ได้แปลว่าเขาจะไปรักผู้ชายคนอื่นได้นะ
ๆอืม อืมอืม
เขารักโอเอ๋ว
อืม
อืมจริงๆแล้วมันคือแค่นั้นจริงๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยดีกว่า
อืม ใช่ สำหรับอี พี สี่ซึ่งตอนนี้คือนิกก็คือเตรียมทิชช่วยแล้ว
เออว่าแบบ เพราะว่ารูปที่เขาสปอยมามันแบบเห็นร้องไห้เสียน้ำตากันเยอะ
มัน ใช่ใช่จาก teaser อะไรเงี้ย
อืม อี พี นี้คือเป็น อี พี ที่แบบต้องเคลียร์แน่ๆ
เออ
ก็เลยเดี๋ยวเราจะต้องไปดูกันเลย
ใช่ปะ
แล้วมาชอบลูกอาม่าตรงไหนอ่ะ น่าอาม่าอยากรู้จริงๆนะฮะ
ก็คุณพุ่มเป็นคนจริงใจค่ะ เขารักที่โนโซมิเป็นโนโซมิ โนโซมิไม่เคยต้องเปลี่ยนอะไรในตัวเองเลย
โห
อือหือ
ไม่เคยทำให้อึดอัดเวลาอยู่ด้วยกัน
อือหือ
โนโซมิรู้สึกว่าคุณพุ่มเป็นทั้งเพื่อนที่ดีและแฟนที่ดีมากๆเลยค่ะ
โอ้โห
ข้อเปรียบเทียบมันแบบ
จริง
มันเห็นชัดมากเลยอ่ะ
ระบายสีให้กูหน่อยดิ
นี่คือใส่เสื้อในชบาด้วยนะ ข้างในอ่ะ
อ่ะ
เลือกสีที่มึงชอบอะ
สีแดงจ้า
สีโอเอ๋ว
สีโอเอลจ้า
สีโอเอ๋ว ตกใจไม่ใช่สีตัวเอง
อืม ไม่ได้มองเลย
เออ
ไม่ได้มองเลยจ้า
สีม่วงอ่ะเขาใส่สีม่วงมา
อืม ใช่
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ตอนนี้กูหลุดโฟกัสมากๆเลยอะเต๋ กูไม่ควรเสียสมาธิแบบนี้อะเต๋ มึงก็ไปใช้ชีวิตของมึงให้เต็มที่แล้วกัน มึงอยากไปอยู่กับเพื่อนมึงก็ไปเต๋ มึงจะได้รู้หัวใจตัวเองด้วยว่ามึงคิดอะไรอยู่ มึงรู้สึกอะไร
เฮ้ย
โคตรแมนเลย
โอ้โห โหอะไรขนาดนั้นอ่ะ เออ
มึงได้กลับไปลงที่กูสอนมาปะเนี่ย ทวน มีอะไร แล้วทำไมวันนี้ได้คะแนนน้อยอ่ะ นี่มึงแอบดูคะแนนกูอีกแล้วเหรอ มึงเข้าใจอะไรมึงก็ถามกูดิวะ
ดูหน้าโอเอ๋วด้วย
มึงไม่เคยเข้าใจอะไรกูเลยอะ กูเจ็บ
เออกูเจ็บ ตั้งใจทำมาก คือทำให้โอเอ๋วถูกปะ
The better for you <laughs> โอ้
ลองแล้วเหรอ The better you
รักอ่ะ โอ้ยใส่ชุดขาดอ่ะแต่เป็นเจ้าของโรงแรมนะ
อืม มันเป็นแฟชั่นแม่แม
ดีไซน์ว่ามัน่เป็นดีไซน์
แฟชั่นแฟชั่น
เป็นรูแม้กระทั่งตรงคอ
เออแฟชั่น
โอ้ย
สำนวนภาษาจีน ได้มาโดยไม่ต้องออกแรงเองรับเอาตำแหน่งชื่อเสียงมาง่าย
คือทำเป็นภาพเลยอ่ะ
ๆใช่เป็นสำนวนอะ แล้วก็แบบมีภาพให้เห็นอะ
เออเอาแบบ
เพราะว่าภาษาจีนมันเหมือนจำด้วยภาพไงการเขียนต่างๆแต่ว่ามันต้องใช้ความพยายามมากเลยนะต้องตัดต้องตัดอะเออ
ต้องมีความครีเอทีฟอืม
万里迢迢江水，为谁能把我阻拦？万里澎湃江山，只处我转念一山。万里光阴，我归心似箭。万里星海命运，我不认输该如何？
โอ้ย โอ้ ย
如何？
ต้องมาแอบทำอะไรหลังบันได
ใช่
คุณพระ
万里迢迢江水为谁能把我阻拦？万里澎湃江山，只是我转念一山。万里光阴，我归心似箭；万里星海命运，我不论是该如何如何。
โห
ไปเล่นน้ำกันไหม
โอ้โห คือมันรู้สึกกันแบบมากๆอ่ะไอเต๋มันก็รู้สึกมากแต่มันแค่แบบเหมือนแบบมันพูดออกมาไม่ได้อ่ะ
อือหือย้อนวัย
โอ้โห เหมือนตอนเด็กเลยนะตอนเด็กก็มีฉากนี้ใช่
อืม
กูชอบมากเลย เวลาน้ำทะเลมาโดนหลังกูอะ กูรู้สึกเหมือนมีอะไรมาอุ้มกูไว้เลยอะ
อือหือ
แต่ว่าท่าเนี้ย มันต้องกักลมหายใจไว้ตลอดเลยนะ บางทีมันก็อึดอัดอะ
อือหือ
แล้วถ้าวันไหนที่กูไม่อยากควบคุมอะไรแล้วอะ กูก็จะปล่อยลมหายใจ
อืม
แล้วก็จมลงไป
โอ้โห
แม่งโคตรรู้สึกดีเลย
อันนี้คือพูดถึงตัวเอง
ใช่ ทุกคำพูดทุกการกระทำทุกสิ่งก็ต้องมีมีนิ่งแบบ
ฉันงงมาก
นะจ้า
อืมโอ้โห
โอ้โห
สวยมาก โอ้ย
โหสวยมาก
คือเห็นข้างล่างด้วยอ่ะ
ใช่ ดีมาก
มันคือโลกของเขาแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาถ้ามันอยู่ที่ข้างที่อื่นนะไม่กล้าทำไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้น
ข้างบนเออ ใช่
โอ้
โอ้โห
ย เป็น kiss scene ที่สวยมากเลยอ่ะ
จริง แกมัน
มันถ่ายยากมาก
มันมันใช่มันถ่ายยากมากแล้วแบบมันสวยมากอ่ะ
โอ้ ยภาพข้างบนก็สวย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ถ่ายนานด้วยไม่ใช่อะไรหรอก โอ้ยโรแมนติกมากเลยอ่ะ
อยากรู้ว่าถ่ายกันกี่เทคเอาละจะจับหน้าอกอยู่แล้ว โอ้โห คือไปต่อได้
โอ้ย เก่งมากเลยอ่ะ คือถ่ายยังไงออกมาแบบนานได้ขนาดนี้อ่ะ
ใช่ ถ่ายกันกี่เทคอะอยากรู้เลยอะ
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้ย
เขาหลงมากเลยอ่ะเขาหล่งมากเลยอ่ะ
มันเล่นอะ ใช หลงโอเอ๋วมาก มีรูพองี้แหละ <laughs> เสื้อที่มีรูอะ พอซีนนี้แหละ
โอ้
โอ้ย
ย
เอาไงต่อดีอะ
ตัดจบ
เออ
บริบูรณ์
เรื่องอะไร
ตัดจบได้เลย
เราจบได้เลยนะ
ก็เรื่องของเราไง
แบบนี้มันก็ ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แต่แต่อยากไร้สถานะ
ดีอยู่แล้วคืออะไรอะ
เราก็ เป็นเพื่อนกันไง
โอ้โห
เป็นเพื่อนเขาไม่ทำกันแบบนี้ไหมล่ะ
เออเป็นเพื่อนมึงไม่จูบกันใต้น้ำป่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะกูผิดอะไรอะ
สงสารโอเอ๋วอะ
กูผิดอะไรอะ
หรือกูจะไม่ทำอีก
มึงก็รู้สึกอะ
เข้าใจมันเลยอะว่าแบบ
มึงก็รู้สึกอยู่แล้วอะทำไมอะ กูผิดอะไรอะกูผิดอะไรอะทำไมอะ
โอ้ย
ขอโทษ
ไม่เอาแบบนี้ได้ไหมอะขอร้องได้ไหมอะ
เห็นแก่ตัวแล้วก็แบบเจ็บปวดทุกฝ่าย
ขอเออ
อืม
มันไม่รู้ว่ามันจะพูดยังไงอ่ะเต๋อะ
กูว่า ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยววันหนึ่งกูก็เลิกรู้สึกกับมึงอยู่ดีอ่ะ
โอ้โห คำนี้มันเจ็บนะ
บาดสุดเลยอ่ะ
ใช่ถ้าฉันเป็นโอเอ๋วนี่คือฉันร้องไห้มากเลยนะ
ทำไมมันก็จะต้องมีคำถามว่าทำไมต้องคิดถึงอนาคตทั้งนั้นที่ปัจจุบันยังไม่ได้เริ่มเลย
ใช่ทำไมต้องคิด จริง ทำไมถึงคิดว่าวันหนึ่งจะเลิกรู้สึกแล้วอะ
งั้นมึงก็เลิกตั้งแต่วันนี้เลย
เออ
ชัดเจนทุกอย่าง
เจนก็คือจะตัดแล้วพยายามจะแบบ
ไม่ว่าจะ
ทำใจละ
มึงไม่ต้องเป็นเพื่อนกับกูอีก
โอ้
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าไม่ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม
อื
เล่นดีมากเลยอ่ะ
มเล่นดีมากบิวกิน
ว่าไง ซื้อผักอยู่มึงเป็นไรปะเนี่ย
โก้
โอ้ย แก Billkin มันแสดงดีมากเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ย โอ้โห
โอ้ย
มีปัญหาอะไรอ่ะ มีอะไรก็บอกแม่สิ
นะ บอกพ่อกับแม่เราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาได้ถูกนะลูกนะ
พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวลูกไหมอะ
โอ้โห แกซีนนี้แม่ง ทัชมาก
ภูมิใจสิลูก ภูมิใจทุกวันนั่นแหละ ไม่มีวันไหนที่พ่อกับแม่ไม่ภูมิใจหนูหรอก ทำไมถึงคิดแบบนั้นฮะ ไม่เอานะ ห้ามถามแบบนี้อีก ห้ามถามแบบนี้อีกเลยนะ
โอ้โห
ตอนแรกเหมือนจะไม่เข้าใจเข้าใจว่าแบบครอบครัวโอเอ๋วน่าจะแบบเข้าใจลูกยากสุด
อืมแต่จริงๆคือเข้าใจลูกทุกอย่าง
อืม ซีนนี้โคตรดีอ่ะ
อืม
ถ่ายรูปด้วย
ใช่
รู้สึกว่ามันไม่ใช่
ใช่
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย เหมือนแบบ
โอ้
เพิ่งกลับมาแบบเหมือนมันมีสติว่าแบบทำไปทำไมวะอย่างเงี้ย โอ้ยสงสารอ่ะ
เพียงแค่อยากจะให้
ให้เขาสนใจอย่างงี้ปะ
ให้เต๋ชอบอ่ะ
โอ้
มันเป็นสิ่งที่เต๋แบบ ชอบสัมผัสไง
ใช่ อืม โอ้ยสงสารนะ เชี่ย
โอ้โคตรทรมานเลยอ่ะ
จริง โอ้ย มองรูปหยงเจียน คือนึกถึงว่าแบบ โอเอ๋วปะ
เออ
เชีย มีอารมณ์อะเห็นรูปโอเอ๋วใส่ชุดชั้นในอะ
มีอารมณ์หรืออยากลอง แต่มอง
ต้องมองรูปรูปหยงเจียนไปด้วย นึกถึงแบบโอเอ๋วตอนเด็กที่เป็นหยงเจียนปะวะ ฉันสับสนแล้วตอนนี้ ยังไงอะแม่
โอ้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 
โอ้ยร้องไห้นะ
ไม่มันทำไม่ได้
แล้วก็หยุดใช่มันหยุด
มันทำไม่ได้
เออ
มันเหมือนมันจะลองอะ ลองว่ามันชอบผู้ชายจริงๆไหมแบบว่าถ้ามองรูปแล้วมันจะแบบรู้สึกไหมอะ
อ๋อ
โอ้โอ้ย อ่ะตาลมึงจัดการเลย
มึงมาหากูทำไมแต่เช้านี่เต๋ อืม กูรักมึง อ่ะ ตามมึงละ
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก
บอกรักกูบ้างดิ เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
อีตาลโคตรเจ็บเลย
อืม
อื
โอ้
มใจร้ายอ่ะ
ย ใจร้ายมาก
เหี้ย
ตอนนี้กูสับสนมากเลยอ่ะ กูแค่อยากรู้ว่ากูยังรักมึงได้อยู่ไหมอ่ะ
โอ้ย
แต่ยูก็แบบไปลองใจ
ตาน่าสงสารนะ
<laughs> อืม
เคสเนี้ย
นี่มึงมาคนเดียวเหรอ กูมาคนเดียว
อืมไอ้เต้า
อื น่าสงสารสุด
แต่มึงต้องไปเรียนนะเว้ย แบบวันไหนที่มึงไปมึงไลน์บอกกูก็ได้เดี๋ยวกูไปรับ เพื่อนๆคิดถึงมึงอะมึงมีปัญหาอะไร ให้กูช่วยไหม บอกกูได้นะเว้ย กูแบบกูนั่งฟังได้เรื่อยๆเลยอะ
อืม
มึงไลน์มาก็ได้มึงโทรมาก็ได้กูนั่งฟังได้หมดเลยเว้ย
ชอบก็บอกเลย
เออไม่เคยบอกอะ
คุยตอนนี้เลยมึงเป็นไร
กูเหนื่อย กูไม่รู้กูจะสู้ไปทำไมอ่ะ กูแค่อยากให้เวลามันผ่านไปเร็วๆอ่ะทำไมคนเรามันต้องเกิดมาเจ็บปวดด้วยวะ
โอ้โหคำนี้
เป็นพลอยเต๋ใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยไปกับบาสให้จบจบไป ไม่ต้องสนใจเตะละเอาจริงจบจบไปเลยเนี่ยเนี่ยตัดจบเลย
เราคบกันนะ
เออบาสบอกชอบโอ้ยเอาไปให้จบจบ
จบ
จริง
โอเอ๋วแม่งไม่ได้ไปเรียนเลยเว้ย ทั้งที่โรงเรียน แล้วก็ฟูหนาเราซื้อด้วย
ทำไมต้องมาได้ยินอะไรตอนนี้
ๆตอนนี้เออ
ด้วย
ทำไมมึงปล่อยมันไม่ไปวะ พวกกูทำทุกอย่างแล้วเว้ย
มาบอกก่อน
โทรไปก็ไม่รับ
ก่อนจะบินอะ
วันที่จะยืนยืนยันสิทธิ์เนี่ยนะ
คือมันต้องกังวลตลอดเวลาว่าแบบโอ้ยเอวจะเป็นยังไง เพราะว่าตัวเองอ่ะเปิดไอจี
ดูรูปเก่าด้วย
แล้วก็
คำไหนคำนั้น
สัญญา ด้วย สัญญาด้วยไง
อันนี้มันปิดรับยืนยันสิทธิ์กี่โมงอะครับ
คือไม่อยากให้คนเนี้ยมาแหละ
สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ
ลุ้นห้านาทีลังเลแล้วจ้ามาแล้ว
แม่หนูขับรถหลงค่ะ
โอเครีบมานั่งเลย
คืออีเต๋จะต้องสละสิทธิ์อย่างเงี้ย
เป็นยังไงลูก เรียบร้อยดีไหม
ก็ดีมะ
โอ้ย
สนุกไหม
นั่ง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 อืมอ๋อนี่ตาลเข้ามาแสดงความยินดีกับเต๋
ตาลมาจ้า
ตาลมันต้องใจเย็นๆนะโอ้ยดนตรีมาอีก
เออ เออ
ทำไม
โอ้โห
เหนื่อยเหรอลูก
นิดหน่อยอะมะ
ลูกๆน่ะ โตหมดละอาม่าอนุญาตให้มีแฟนได้ นี่เขานี่เห็นไหมนี่เขามากันเป็นคู่เลย
เอามา มาต้องใจเย็น ทุกคนต้องพร้อมใจกันปรบมือ ฉันงง
เออขอโทษนะคะ คือหนูกับเตไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะ
โอ้ย
เราเป็นแค่เพื่อนกันค่ะ
โอ้โห อืม
โอ้ยมึงแมนมาก
เมื่อกี้มึงเงียบทำไมวะเต๋ทำไมไม่ปฏิเสธไปว่าไม่ได้เป็นอะไรกันอ่ะมึงก็คนอื่นเขารู้เหรอมึงเป็นอ่ะเต๋
พูดเหี้ยอะไรมึงวะกูได้เป็นเหี้ยอะไรทั้งนั้นน่ะ
โอ้
มึงจะให้กูพูดให้แม่กูหน้าแตกทำไมวะคนแม่งก็อยู่ตั้งเยอะแยะ
กูรู้สึกเหมือนที่ผ่านมากูโดนมึงหลอกใช้มาโดยตลอดแล้วกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่ผ่านมามึงจริงใจกับกูแค่ไหนแต่แต่ในเวลาเนี้ยมึงกำลังทิ้งสิ่งที่มึงมาให้กับคนหนึ่งเนี่ยนะ
อืม
มึงทำร้ายกูอะกูไม่ว่าหรอกเต๋แต่ตอนเนี้ยมึงกำลังทำร้ายตัวมึงเอง
เออ
กลับบ้านเถอะ
โอ้ยแต่มันก็เสียใจ
ไม่ มึงไม่ต้องมาขอโทษกูหรอกนะเต๋เพราะคนที่มึงควรจะขอโทษอะคือแม่มึง
โอ้โห
เหี้ย
เต๋เขาไปสอบแอดมิชชั่นนะ
เกิดอะไรขึ้นล่ะแล้วที่ขึ้นไปอยู่รังสิตล่ะลูก
เต๋เอาสิทธิ์ให้เพื่อนอะ
เต๋ทำไมทำอย่างนั้นล่ะเอาไปให้เพื่อนทำไมโอ้เอาโทรศัพท์มาสินี่มาโทรหาอาจารย์โทรเดี๋ยวนี้เอาเบอร์มา
มามาใจเย็น
เอาเบอร์เอาเบอร์มาเดี๋ยวหาเบอร์เดี๋ยวมาหาเบอร์เอง
มาใจเย็น
อาจารย์น่ะถ้าเขาได้ยินเสียงอาม่านะเขาจะจำเสียงอาม่าได้เขาจะเห็นใจ
มาใจเย็น
ฮะตอนนี้นะเต๋ไปจุดธูปไหว้เจ้าก่อนไปให้มาช่วยเราเออแล้วแล้วถ้าสุดท้ายอ่ะสอบไม่ติดหรอกฮะเราจะทำกันยังไงจะไม่เครียดหรอไปแสดงเป็นหยงเจี้ยนไปเก็บเงินให้โกใช้น่ะ
มา
โอ้โห
มาสอนนะลูกไม่เสียดายเงินเหรอแถมต้องมาเรียนพิเศษหนักๆกลับบ้านดึกๆฮะ
เข้าใจมานะ
กินข้าวก็ไม่เป็นเวลาบ่นปวดท้องปวดท้องไหนไหนบอกว่าจะให้อาม่าภูมิใจไงทำไมไม่เอาอย่างโกหุ่นเขาฮะ
แล้วอีกแล้วอีกแล้ว
มันไม่มีวันสอบติดอ่ะมาเลยหนูทำยังไงอ่ะ
โอ้ย กระดาษที่มาขอให้เก็บไว้อะแล้วมาเอาไปตัดทำวันนี้ให้อ่ะ โอ้โห โกหุน โอ้ย คือเห็นอย่างนี้แล้วเต๋ก็ต้องเสียใจมากอ่ะ
โอ้ย เกินไปอ่ะ
เกินไปมาก บิวกินเล่นสุดยอดบิวกินเล่นดีมาก
โอ้ยเล่นดีมา ก
อันเนี้ยมันคือคนร้องไห้จริงๆร้องไห้แบบนี้จริงๆเวลาเสียใจมากๆเนี่ย น้ำหูน้ำตาไหล โอ้ย เลิกแล้วขอบใจทุกคนมาก
มึงมันโคตรรักโอ้เอ๋วเลยอ่ะ
ใช่ อืม ยิ่งช่วยยิ่งยุ่ง ให้ว่ะ โอ้ย
เหมือนสงครามประสาท
จริงคุยกันด้วยอารมณ์แบบอารมณ์แล้วว่ามันมันไม่เกิดผลดีแน่นอนอ่ะอันเนี้ย
เขาทะเลาะกันอยู่แล้ว ถ้าพูดกันตรงๆอ่ะ
อืมไม่ เอา
ใจร้าย
แรงมาก เชี่ย คือจากศัตรูมาเป็นเพื่อนแล้วจะมาเป็นศัตรูอีกทีหนึ่งปะเนี่ย โอ้ย แต่ต้องทำให้ได้แอดมิชชั่น อีเต๋คือแบบสิ่งที่กูทำไปก็คือ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อืม
โอ้
โห
เล่นดีมา
เล่นดีมากเหมือนจะขาดใจแล้ว
ก เหมือนจะสู้อีกครั้งวะ
เออเหมือนแบบเออจะเตรียมอ่าน นั่น จึก ให้เขาไปหมดแล้วจ้า ต้องรู้สึกยังไงอะ ให้เขาไปทุกสิ่งแล้วอะ โอ้โห โอ้โห
โอ้ยเล่นดีมา
โอ้โหเล่นดีมา
ก
ก เล่นดีมาก ป้าขนลุก อืม โอ้ ว้าว
ไม่เคยรู้ ไม่เคยถามไม่แน่ใจ คืออะไร แต่ที่รู้คือไม่อยากจะต้องเสีย
ตั้งใจสอบ
นั่งร้องไห้อ่ะ
เธอไป ก็ได้แต่
เรื่องที่มึงอยากสารภาพอ่ะ
หัวใจไม่เคยได้
คือ
เป็นอะไร คุยกับกูได้
เอ๊ะชอบตัวเองวะ
ให้เวลาทันให้เวลาเธอทำใจก่อน <laughs> ก็จบไปแล้วกับแปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะ อี พี ที่สี่
เดี๋ยวฝากคลิปเม้าท์มอยซีรีส์นะคะอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวเรามาพูดคุยภาพรวมของ อี พี สี่ แล้วก็เมากันว่า
เป็นยังไงบ้าง ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหนึ่งฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ